ขณะที่เราถ่าย เจริญพรญาติโยมทุกท่าน อนุโมทนากับอาจารย์แพร น้องเจนนี่ และลูกศิษย์ของอาจารย์แพรทุกท่าน ที่ได้น้อมถวายถุงยังชีพเนาะ เครื่องอุปโภคบริโภค ที่น้อมถวายแด่หลวงปู่สังวาลย์ หรือว่าพระธรรมวชิรโกศล เจ้าอาวาสวัดศรีโสดา พระอารามหลวง หลวงพ่อก็ หลวงปู่ท่านก็เมตตานะ มอบหมายให้อาตมามาขึ้นดอยมามอบให้กับผู้สูงอายุ ตอนนี้ก็ได้มอบให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังมีอีกหลายหมู่ อีกสองสามหมู่บ้านที่ยังไม่เข้าไปนะ เหลืออีกประมาณหกชุด ตอนนี้ก็มอบมาแล้วส่วนหนึ่ง ก็ถ่ายวิดีโอนะ เพื่อที่จะส่งให้คุณโยมได้ร่วมอนุโมทนา ขอเจริญพร